มาปลูกผักแพวกันครับ นี่ครับ ปลูกผักแพวให้ได้ฟอร์มกอฟอร์มพุ่ม เป็นพุ่มแบบนี้ ปลูกจั่งใดครับ นี่ครับ เราก็เด็ดมาเลย เด็ดมา เด็ดมา นี่ครับ แล้วก็เอาใบออก ริใบออกครับ ริใบออก ตัดยอดออก เอามาสักกำมือหนึ่งนะครับ นี่กำมือหนึ่ง ให้แบบนี้ครับ เห็นบ่ กำมือหนึ่ง 5 ต้น 10 ต้นก็ว่ากันไป แล้วก็นี่ปลูกจุ่มๆ กันแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะได้ฟอร์มพุ่ม ฟอร์มกอครับ นี่นะครับ เดี๋ยว นี่เขามักน้ำเลยครับ เอาไว้ใกล้ๆ น้ำ รดน้ำทุกมื้อ เช้าเย็น เช้าแลงก็ติดเป็นพุ่มใหญ่เลยครับ ง่ายๆ ครับ นี่ปลูกแบบนี้เลย ก็จะได้ฟอร์มพุ่ม ฟอร์มพุ่มแบบนี้ครับ อันนี้เพิ่งเด็ดไปได้นะครับ นี่ ดึงเด็ด ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ โอเคครับ